หมีดำไฮดากวาย หรือที่รู้จักกันในชื่อหมีดำเกาะควีนชาร์ลอตนับว่าเป็นสปีชีส์ย่อยของหมีดำที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันพบได้เฉพาะในหมู่เกาะไฮดากวาย หรือชื่อเดิมของมันคือหมู่เกาะควีนชาร์ลอตซึ่งตั้งอยู่นอกชายฝั่งของบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดา หมีชนิดนี้มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ เนื่องจากวิวัฒนาการของมันเนี่ยมาจากสภาพแวดล้อมที่เป็นเกาะโดดเดี่ยวเลยไง คือไม่ได้เชื่อมกับแผ่นดินใหญ่นะครับ โดยเป็นหมีขนาดปานกลางจนถึงค่อนข้างใหญ่ เมื่อเทียบกับหมีดำอเมริกันพันธุ์อื่นนะครับ มีความยาวลำตัวประมาณ 1.4 ถึง 1.8 เมตร สูงประมาณ 0.6 ถึง 0.9 เมตรที่หัวไหล่ ตัวผู้เนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 90 ถึง 180 กิโลกรัม ส่วนตัวเมียเนี่ย 68 ถึง 113 กิโลกรัม โดยสีขนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีดำสีหลักนะครับ และเป็นสีพบได้บ่อยที่สุดเหมือนเดิม แต่ก็มีสีอื่นที่ค่อนข้างจะหลากหลายด้วยนะครับ โดยลักษณะทั่วไปก็คล้ายหมีดำอเมริกันทั่วไปเนาะ คือจมูกยาวใบหน้าตรงหูตั้งกลม ขาสั้นท้วม หางสั้น มีกระโหลกศีรษะที่มีขนาดใหญ่และกว้าง เมื่อเทียบกับหมีดำชนิดอื่นนะครับ และมีฟันกรามซี่ใหญ่และแข็งแรง ซึ่งอิงจากอาหารที่มันกินนะครับ โดยสภาพแวดล้อมของมันเนี่ยค่อนข้างอยู่ที่หลากหลายนะครับ ในหมู่เกาะไฮดากวาย ว่ามีทั้งป่าดิบชื้นชายฝั่ง ป่าสน ป่าชายเลน ชายหาด และพื้นที่ริมน้ำ พวกมันเนี่ยปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นเกาะแล้วก็ฝนชุกอย่างดีนะครับ โดยจะกินทั้งพืชและสัตว์ อาจจะมีความหลากหลายตามฤดูกาลแล้วก็ถิ่นที่อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นเกาะไง อาหารของมันจึงค่อนข้างพิเศษนะครับ มันมีทั้งแซลมอน ซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำคัญอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะฤดูวางไข่ แล้วก็จะมีสัตว์ทะเลนะครับ โดยเฉพาะสัตว์ทะเลที่มาเกยตื้น ไม่ว่าจะเป็นแมวน้ำ นกทะเล แล้วก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังชายฝั่ง บางทีก็จะขุดหาหอย แล้วก็สัตว์น้ำตามชายฝั่งตามแนวชายหาดนะครับ ส่วนพวกพืชผักผลไม้ก็ยังกินอยู่นะ แล้วก็รวมถึงแมลงแล้วก็ตัวอ่อนนะครับ แล้วก็ยังจำศีลในฤดูหนาวเหมือนเดิม ในความแตกต่างกับหมีดำชนิดอื่นเนี่ย สายพันธุ์นี้นะว่ามีความหลากหลายของสีขนมากกว่าหมีดำตะวันออกนะครับ โดยเฉพาะตัวที่มีสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีซินนามอนในอัตราส่วนสูงกว่า และมีกะโหลกศีรษะที่มีขนาดใหญ่และกว้าง ฟันกรามที่ใหญ่และแข็งแรง ซึ่งน่าจะเป็นอาหารของมันที่เป็นพวกสัตว์เปลือกแข็ง พวกหอยกับสัตว์น้ำชายฝั่งนะครับ และแน่นอนว่ามีความแตกต่างทางพันธุกรรมที่แตกต่างจากหมีบนแผ่นดินใหญ่นะครับ เพราะว่ามันโดดเดี่ยวมานานเนาะ โดยสถานะประชากรปัจจุบันเนี่ย ถึงแม้จะอยู่บนเกาะโดดเดี่ยวเนี่ย ประชากรก็ถือว่าสุขภาพดีแล้วก็คงที่นะครับ เพราะเนื่องจากหมู่เกาะไฮดากวายเนี่ยเป็นพื้นที่ห่างไกล มีระบบนิเวศค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ทำให้ประชากรหมีดำเนี่ยได้รับการปกป้องในระดับหนึ่ง โดยมีประชากรโดยประมาณเนี่ยคือ 6,000 ถึง 12,000 ตัว เมื่อเทียบกับขนาดพื้นที่เกาะแล้ว ถือว่าเป็นประชากรที่มีความหนาแน่นสูงนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ถูกจัดว่าเป็นสัตว์ถูกคุกคามกับการสูญพันธุ์นะครับ แล้วก็ยังมีมาตรการการอนุรักษ์บนเกาะนี้ด้วย